ตึ๊ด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  โอเควันนี้ขอมาบ้านหน่อย เหยียบด้วยซ้ำโอ้ตัวละครเรา โอ้ยตึ๊ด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 เอโอ หมดเวลาสนุกแล้วสิ โอเคสวัสดี user ท่านวันนี้มาเล่น map PARKOUR ผมวันนี้ก็อาจจะแบบเสียงแปลกๆนะฮะ <laughs> เสียงแปลกๆนะฮะเพราะว่าแบบอยู่ดีตื่นมาอ่าทำให้เสียงเป็นงี้แบบเจ็บคอนิดนึงนะฮะก็อันนี้ก็ you have nine second นะครับผมก็ second ก็แบบประมาณว่าคุณมีเวลาเก้าวินะฮะหรือคุณมีเก้าวินะฮะโอเคสร้างนะครับชื่อคนสร้างอ๋อมีเก้าด่านด้วยใช่ไหมแล้วก็ก็ complete มีเก้าวิต่อด่านนะฮะอ๋อโอเค go คือ start ก็คือจะเป็นเพจเพจนะฮะถ้าเหยียบเพจสีทองก็เล่นนะฮะก็โอเคออนฟิฟูฟูเรียบร้อยเกมหมดสองโอเคแล้วก็อืมได้สนุกไม่ต้องอะไรแล้วที่เหลือเนี่ยสีทองคือเหยียบมันไอ้นี่ก็เสียบพอยต์อะไรประมาณนี้มั้งฮะสีทองมีเก้าวินะฮะคืออันนี้ก็นะหนึ่งสองสาม เก้าวิทางขวานะฮะผม นั่นแหละตกนี่คือจบเลยปัญหานะฮะห้าหกเจ็ด แปด เก้าปงนั่นแหละ โอ้ my god คือแบบดูทักอันนี้คลิปผมไปดูคลิปของคนต่างชาติมาไงแบบโอ้โหสุดยอดอะอะฮะก็คือถ้าเป็นพูดถ้าพูดให้มีมีสาระนิดนึงนะก็พูดไม่รู้ <laughs> จะพูดอะไรดีเนี่ยก็พูดก็ถ้าพูดอ่าถ้าพูดถึงเวลานะฮะก็ ก็พูดได้นะแบบให้แบบมันดูดีอ่ะได้นะเวลาไม่เคยรอใครจริงๆด้วย <laughs> นี่แหละ นี่ที่มาที่มานะฮะเวลาไม่เคยรอใครจริงๆนะฮะ โอ้โหโอ้ยสี่บล็อกอือหือลืมไปเก้าวิไม่ทันหรอกอย่างเงี้ยเฮ้ยต้องทันสิไม่ได้เราต้องแบบอืม ทำนานหน่อย แล้วก็ทางนี้นิดนึงแล้วก็โดดไป แล้วก็ทางนี้แล้วก็โดดไป เก้าวิ Oh my god <laughs> ไม่คิดว่าจะยินยากนะเง่ What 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 ติดกำแพงยากจริงอะไรจริงยากจริงอะไรจริง หกเจ็ด คือต้องโดดหนึ่งครั้งต่อวิใช่ไหมรู้ยังไง <laughs> อันนี้ผมไม่รู้ไม่รู้นะฮะ อืม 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 อ่า อ่าอ้าว เกือบตาย <laughs> เก้าวิโอ้ยไวโก้อะอันนี้อะไรอะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ปะโอ้โหสุดยอดอะเก้าวิไม่เคยรอใครเพราะเวลาไม่เคยรอ <laughs> ก็เหมือนประมาณว่าเปรียบเทียบกับประมาณอ่าทำเวลาให้คุ้มที่สุดนะ <laughs> โอเคจัดไป โอ้เก้าวิอืมเก้าไทม์นั่นแหละฮะอือจะ ฮะเจริญ โอเค คือเหยียบตรงนี้มันจะเป็นหยุดหยุดหยุดให้นะฮะ โอเค เสียงอาจจะดูแปลกนะ บอกก่อน อันนี้ก็มาอัดตอนสิบโมงนะฮะผมมามาดืดดืดดืดตื้อดืดตื้อดืดตื้อดืดอุ้ย ถอยห้าวิ โอเค โอ้ ถ้าผมไม่เหยียบเส้นนะ ผมตาย <laughs> โอ้ my god คือแบบเวลาแบบไม่เคยรอใครจริงๆนะฮะ เดี๋ยวก็ดูขอดูทางหน่อยนะฮะ นี่ฐานที่สามนะครับ มีเก้าเลเวลใช่ไหมเก้า stage หนึ่งสองสามสี่ อ่าห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ย โอ้ย โอ้ไม่ ไม่ได้รีไม่ได้ด้วย oh no oh no <laughs> yeah. Hello เอ้า what what เดี๋ยวหมายความว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหยียบเหยียบเพจหลายรอบใช่ไหมเดี๋ยวด้วยนะเดี๋ยวดูดิตายตายอีกรอบไหมหรือยังไงหายยังไม่ตายแล้วนะไม่เอานะ เออทำเวลาเหมือนเดิมละ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าโอ้โหอีก <laughs> Oh my god เล่นยากจริงนะเก้าวินะฮะโอเค ไป What up What ตายแบบงง อะไรก็แบบผมเผลอไปเหยียบเพชรสีทองแน่นอนที่ใจ <laughs> นะฮะห้ามเหยียบเพิ่มนะฮะ โอเค โอเค เฮ้ย นี่แค่ด่านสามเนี่ยแหมด่านต่อไปนี่มันจะยากขนาดไหน ฮะ ด่านต่อไปนี่จะยากขนาดไหนฮะ ด่านต่อไปจะยากขนาดไหน อยากรู้จริง อยากรู้จัง อยากรู้จังเลย ถ้าขึ้นตรงนี้ได้ ตรงนู้นก็ไปได้ทันทีนะฮะ โอเค เดี๋ยวลัดเลยดีกว่า ไม่ลัดแล้ว <laughs> ไม่ลัดแหละ โอเค ตายสิ ตายเร็วๆแปดเก้าตึส Oh my god มากแล้ว <laughs> ฮัลโหลทำไมมันมันแบบ คือเราเราตั้งสติไม่ได้อะเข้าใจแบบ user คือแบบเราแบบไม่มีสติสตังเลยวันนั้นนะฮะ ไม่รู้กี่นาทีเอาเลยเต็มที่นะฮะ ไม่ยอมเลิก ไม่ยอมเลิกล้มเลิกนะฮะป้าคือแบบต้อง คืออันนี้สามบล็อกสี่ไง เนี่ย ไอทีอ่า four four t two t t four block เหรอ four block t หรือ <laughs> จำไม่ได้แล้วเคยพูดอยู่ นานแล้ว ไม่ได้นานขนาดนั้นอ่ะ พูดพูดประมาณว่า map ที่แล้วด้วยมั้ง map ก่อนหน้านี้ map มาไหนไม่รู้ นะฮะเดี๋ยวขอตั้งตัวกันนะ แค่ด่านสามนะเนี่ย ด่านต่อไปมันจะขนาดไหนนะฮะ แล้ว โอ้โหโอ้โห ผมว่าทำเวลาทันนะถ้าจะทำจริงๆอ่ะเมื่อกี้ เพราะว่าคนสร้าง map มันไออันนี้มันทำให้ player เล่นผ่านนะฮะ เราตกเองนี่แหละ <laughs> ผู้สร้างให้เล่นให้ player เล่นผ่านนะเราตกเองกันเองนี่แหละอ่ะ นั่นนั่น นั่น เออ อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเราพูดหลายคำนี้หลายรอบแล้วแล้วนะ โอ้ my god เฮ้ย คือมันเป็นเก้าวิแบบ คือแบบประมาณเก้าวิแบบไหนอะคือแบบเหมือนประมาณว่าทำคำสั่งหรือว่าอ่าเป็นบล็อก redstone หรือประมาณนั้นนะฮะ โอเค โอเค เฮ้ย วุดโอ้ โห โอเค Nether เดี๋ยว Nether ตรึง อัพ my god my god ห้าสี่สามสองถึงไหมถึงไหมเร็วเร็วขึ้นได้ไหมเดี๋ยวดูขอดูทางก่อนโอเค จับไป จัดไปไม่ใช่จับไป อือ อติดตรงนี้ต่อแล้วโอ้โหเจริญพรมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมไปทางขวาโดดปุ๊บไปทางขวาเลย ถ้าโดดได้นะโดดได้ปุ๊บไปทางขวาเลยนะฮะอันนี้เราจะจับซิกเรื่อยๆนะฮะ ลืมกระโดด โอ้ my god ทับเสียงสูงแป๊บนึง ยากจริงนะเนี่ยจริง อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับอันนี้เป็น map ใหม่ของ ทางของต่างชาตินะฮะ map ใหม่เลย map ใหม่เลย ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวถ้าพูดโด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 ดเมื่อกี้สี่ใช่ไหมสี่ถ้าผมเอาเป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้จะทันไหมนะ นี่ อูเม อูเม อูเมคืออะไรอะเหรอโอ้โหตรงนี้เองนะพวก เฮ้ยจะยากก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮะ ลืมไก่แล้ว <laughs> เดี๋ยวถ้าผมโดดตั้งแต่บอกเนี้ยน่าจะลองนะผมผมปกติผมโดดแต่แบบ นี่แหละนี่แหละนี่ โอ้โหเจ็ดหกห้าสี่โอ้ยทันไหมนั่นน่ะเวลาไม่เคยรอใครจริงๆด้วย เวลาไม่เคยรอใครเก้าวิแห่งความตายชัดๆเลยเก้าวิแห่งความตายชัดเลย เจ็ดแปดเก้าเจ็ด นั่นแหละ โอ้ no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  หก ห้าเจ็ดแปดเก้า โอ้ my god อย่าตกเป็นพอของพอใจโอ้ my god ของง่ายของง่ายของยากเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยจะ จูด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 ู รู้สึกว่าเริ่มบาขึ้นมาทุกทีนะครับผม เฮ้ย อืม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  ยากจริงนะฮะบอกเลยมา let's go โอ้โหเลยก็ไม่เอานะฮะอันนี้อันเอาจริงๆเป็นน้ำแข็งเป็นอะไรที่ผมที่ชอบชอบที่สุดนะแต่ถ้ามีเวลาอย่างเงี้ย คำนวณไม่ถูก <laughs> คำนวณเวลาไม่ได้โอ้ my god เวลามันมาแล้วอ่ะคือแบบ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถ้าถือตรงนี้ปุ๊บถือตรงนี้ปีนขึ้นไปบันไดแล้วก็ตึ๊ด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  spacebar รัวๆนะ ตึ๊ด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  โอเควันนี้ขอมาบ้านหน่อยมาบ้านหน่อย เออโอเคจัดไป โอ้โหทำร้ายจิตใจของผู้เล่นมาก ออฟกด control อีกแล้วโอ้ my god กด control อีกแล้วนับเวลาไปเลยฮะสิบวิ กด control ทำไม โอ้ my god อันนี้ผมยอมนะฮะว่ายากจริงนะฮะอันนี้แค่ด่านห้านะเนี่ยด่านหกด่านเจ็ดห้านะอีกสี่ด่านโอ้ยล่วง ห้าหกผมต้องตั้งกะเวลาให้เร็วขึ้นใช่ไหมห้ามชะลอห้ามอะไรทั้งสิ้น โอเควิธีหักมาที่เนียนที่สุดนะฮะผมไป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 ยังเฮฮาได้อยู่ ยังเฮฮาได้อยู่ยังเฮฮาได้เฮ้ย ติดกำแพงฮัลโหลเมื่อกี้หกนะฮะจับเวลาได้นะนะผมหกนาทีนะผมตอนขึ้นบันไดอีกกี่นาทีผมไม่ทราบนะครับเพิ่ม โอเค โอเคโอ้ ติดกำแพง คือหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา โอเค <laughs> จับทิกครับผมไม่ใช่อะไรนะฮะ หันซ้าย หันขวาหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวานะ เฮ้ย อีกข้างหน้าเอง ทำไมมันเอ้าเลยแกกด control ทำไม ห้าหกคือเมื่อกี้แบบดวงดวงดวงดีมากแกจะถึงแล้วทำไมฮัลโหล ฮัลโหลไม่เฟนนะอันนี้บ้าๆบอได้เพราะอะไร แบบยากจริง <laughs> นะฮะ โอเค มามาโชคช่วยโชคไม่ช่วยแล้ว <laughs> โอเคมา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  เอามามามาเดี๋ยวผมเดี๋ยวก็ต้องมีการตัดต่อให้อยู่ดีนะครับ อืมอีกแล้วลืมซ้ายขวา Oh my god Oh my god โอ้โห โอ้โหรีบไปก็ไม่ดีนะฮะใช่ผมเนอะ นะฮะรีบไปก็ไม่ดีนะผมนะดีนะไม่มีขึ้นเดทอะผมว่าตายไปร้อยครั้งเหรอเออลืมกำแพงอืม ลืมกำแพงอู้หูอู้อะไรพี่ไม่รู้ครับ โอเค คือผมเฮฮากับตัวเองมากเพราะอะไรตาย <laughs> นะฮะ หกเจ็ด แปด เก้าโอ้โหเกือบ โอ้ my god โอเคแห่งเวลาแห่งความตายครับผมไม่ใช่เวลาแห่งการมีเวทเก้าเวลาชัดๆเลย ชัดๆเลยนะลืมกำแพงอย่างนี้แหละ เก้าเวลาคือประมาณว่าเก้า stage stage ก็เก้าด่าน เก้าด่านเก้าด่านเก้าด่านเดี๋ยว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  ผมตอนตอนขึ้นบันไดผมต้องให้เหลือหกวินะฮะโอ้โห ยากพอสมควรนะฮะ หกวินี่แหละอู้แล้วลงทำไมแล้ว <laughs> แล้วลงทำไมเรา อือหือลงข้างล่างอีกต่อนะครับผมหน้าเป็นไงเดี๋ยวช่วยทุกท่านดูดิ ฮัลโหล เอือ <laughs> ก็เล่นได้อยู่นะฮะก็ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นผมไม่ได้เอาผมเป็นคนที่แบบไม่ซีไม่ซีเรียสเรื่องเกมนะครับผมก็เรื่อยๆ นะครับผม โอเค <laughs> ก็แบบคือแบบอ่าทำไมครับเนี่ยผมเล่นเล่นเล่นใช่ป่ะอันเวลาไหนแบบผมเล่นเล่นแล้วตกตกเนี้ยคือผมขำตัวเองนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่อย่างเงี้ยเออเข้าใจปะ <laughs> คือแบบมันแบบแบบมันแบบผมผมเป็นคนเล่นไงแล้วก็แบบประมาณว่าคนสร้างก็ มันทุลักทุเลการสร้างมากนะฮะเออไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวยาวนานหรือเปล่า นะฮะ โอเค โอเค ไม่ถึไม่ทันไม่ทันไม่ทันดูเวลาแล้วไม่ทัน เอ้ยอีกแล้วกำแพงลืมอันนี้ต้องที่ผมพูดอยู่ก็คือหันหันซ้ายและหันขวานะผม โอเคเดี๋ยวลืมแล้ว หันซ้ายและหันขวาหันซ้ายและหันขวาโอเค เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วของจริงคุณ เหนื่อยใจ อะไรนะโอ้ my god โอ้ my god อึโอ้โหโอ้โห โอ้ทำร้ายจิตใจผู้เล่น อีกแล้วเหรอครับโอ้โอ้เจ็ดแปดเก้าเก้า ฮัลโหลอันนี้ผมไม่เคยเล่นนะเอ้ยอย่าโอ้ลืมโทษเอาไป เฮ้ยอย่าเฉยเลยนะผมมาเอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่เป็น โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ด่านใหม่มานี่ฮากว่าเดิมนะเนี่ยขอให้ด่านหลังๆง่ายกว่าเดิมได้ไหมไม่เอายากๆอ่ะครับผมฟลุตโอ้ my god อันนี้ผมเล่นช้าทำไมเล่นช้าทำไม เล่นช้า โอเคบล็อกที่สามเหมือนเดิมนะครับผมคือต้องกะให้วิ่งแล้วก็กระโดดทีนึง อืมอย่างนี้แหละวิ่งนิดนึงแล้วก็โดดโอเค มาด่านแบบนี้จะยาวขนาดไหนเอาตามสบายใจชอบคนคนตัดต่อเลยครับ อันนาถึงเถอะครับนะ ฮะไม่ถึงหรอกท่านดูอย่างนี้ไม่ถึงแน่นอน ก็คือต้องลงสลามอยู่แล้ว โอเคอือหือ อ๋ออันนี้โอเค อันนี้รีบไปคือตรงนั้นปล่อยลงไปเลย ห้ามกระโดดกระโดดมันจะดีเลยโอเค มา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  let's go let's go แล้วก็ปล่อยตรงนี้แล้วขึ้นตรงนี้แล้วก็โดดไปเลย โอเคโอ้ทำเวลาได้ทำเวลาได้ โอเครู้ทริคแล้วครับผมโอเค <sighs> อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล อือหือ oh my god ตายแล้วจากตรงนี้เลยเลย ฮัลโหล my friend เฮ้ยทำไมสิบสามวิสิบสี่วิ what เก้าวิไม่ใช่เหรอ อ่ะเก้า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 ร้อยหนึ่งฟุก เกมโหมดได้เลย เหมือนเขาแบบอ่าประมาณว่าอ่าเราต้องเกมโหมดอย่างเดียวถึงบินขึ้นมาได้อย่างเดียวแล้วก็ต้อง ไม่ใช่อย่างนี้สิ <laughs> คือแบบดู time time เวลานะฮะคุณ user ดูนะครับผม คือข้างล่างก็ไม่รู้นะว่าเป็นเวลาแบบไหนด้วยโอเค อ่ะฮะ <laughs> อันนี้ขอทับคิวเรื่อยๆนะผมเพราะว่า เหมือนประมาณว่าด่านนี้แบบให้ทดสอบเล่นหรือเปล่า อีกแล้ว <laughs> แล้วทำไมคีย์บอร์ดนี้ชอบเลื่อนไปมาไม่เข้าใจฮะ ฮัลโหล ไม่เข้าใจตัวเองจริงเลย อือหืออือหืออือหือ ตรงเนี้ยโดดถึงอยู่แล้ว โดดถึงอยู่ ติดกำแพงโอเคเข้าใจโอเคถ้าตรงนี้ผมผ่านก็คือผ่านนะฮะผมไม่รู้ว่า next level ของเลเวลเจ็ดนี่เขาทำพังหรือว่าประมาณว่าไม่มีใครเล่นผ่าน <laughs> หรือว่ายังไงก็ไม่เข้าใจคนสร้างนะฮะ เกรงใจหน่อยพวก player เขาเขางงๆอยู่นะฮะตกทีนี่แบบ งง ติดกำแพงอะเมื่อกี้ติดนะเมื่อกี้ติดโอเค เออเจอ ไม่ใช่ติดธรรมดาอันนี้ติดติดนี่เลยครับเนี่ยตรงเนี้ย เจริญติดแล้ว ฮัลโหล เอโอ เอโอ เสร็จแล้วทับปี้แป๊บมือมือ เออก็แค่นี้แล้วทำไมเวลามันอยู่ตรงนี้ฮัลโหล พังใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โห อ่ะเก้าวิเก้าวิเก้าวิ แล้วจะไปยังไงถึงให้เป็นเก้าวิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน ทำทำเวลาไงก็ได้ให้เป็นเก้าวิอ่ะ <laughs> ทำยังไงก็ได้เป็นเก้าวิครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สองสาม ขอจำเดี๋ยว อันนี้ติดหัวสองครั้งอันนี้ลงมาข้างล่างแล้วเลื่อนมาตรงนี้ติดตรงนี้ ตรงนี้ของยากตรงนี้ของยากตรงนี้ของยากตรงนั้นของยาก อือฮึอือฮึ อือหือของยากเรายังผ่านได้นิดนึงนะ ลืมก็ได้ <laughs> เมื่อกี้ผมตรงเนี้ยผมกะตรงเนี้ยไม่ได้นะข้างบนมันติดเพราะว่าเมื่อกี้แต่ไปได้แล้วก็ตายตรงนี้ นี่ด่านที่แปดนะด่านที่แปดเดี๋ยวแปดด่านที่แปดด่านที่เก้าขออย่างไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> เจริญพรอือหือตั้งสมาธิก่อนเฮ้ย เก้า เส้นดูเส้นดูเส้นตรงตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงเมาส์เลยเนี่ย โอเคผมอยากลีลานะฮะคือผ่านได้คือผ่านนะผมโอเค เฮ้ย โอ้โหโอ้ my god อ่ะยูเดอร์ยูเชอร์ทุกท่านเลย อ้าลาลาเลยเอโอ อ้าลาลาเลยเอโอ ไอ้ทีนะทำไมผมมาอัดตอนเช้าเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าอัดตอนเย็นนะฮะอันนี้แบบนี้สองชั่วโมงอะ <laughs> น่าจะใช่ อือหือพอดีเลยนะระเบิดตุ๊บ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 น่ะไปแล้วก็ โอ้โหแปดเก้า เดี๋ยวผมคำนวณดิคำนวณเล่นๆดูดิถ้าได้คือ เจริญพร <laughs> ตรงเนี้ยต้องคำนวณให้ได้ต้องกระโดดให้ได้แล้วก็โดดไปเลยห้ามแบบลีลา โอเค มา เนี่ยห้ามลีลาแบบเมื่อกี้ กระโดดได้กระโดดไปเลยอ่ะ อือหือถ้าแบบติดติดครั้งหนึ่งนะแบบ เหยียบแล้วด้วย เหยียบแล้วด้วย user อือหือ อือหือไม่ได้ไม่ได้ได้เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ โอเค อือหือช้าไปเจ็ดโหเมื่อกี้ทันนั้นน่ะเจ็ดเองนะถ้ากระโดดได้ปุ๊บอือหือ perfect เฮ้ยรู้สึกว่าเร็วขึ้นป่ะรู้สึกผมเล่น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 เร็วขึ้นป่ะ <laughs> เล่นเร็วขึ้นป่ะตรงทางขวาทางขวาเล่นเร็วขึ้น ตรงเนี้ย เห็นป่ะ อือหือตกตรงนี้ เจ็ดแปดโอ้เล่นเร็วขึ้นโอเค เล่นเร็วขึ้นเล่นเร็วขึ้นคือผมใช้เวลากี่นาทีตอนที่อัดอยู่เนี้ยเดี๋ยวผมตัดต่อให้อยู่ดีนะฮะยี่สิบหกนาทีกว่าแล้วตอนนี้ นะฮะ อือหือแปดอันนี้ช้าไป โอเคโอเคโอเคเมื่อกี้ฟุกด้วยแหละตรงที่เร็วขึ้นอ่ะ <laughs> เฮ้ยไม่ไม่ฟุกแล้ว ไม่ฟุกแล้ว ไม่ฟุกแล้ว ไม่ได้ฟุกแล้ว รู้แล้ว ไม่ฟุกแล้ว ไม่ฟุกแล้วไม่ฟุกแล้ว ไม่ได้ฟุกแล้วแหละเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ฟุก ชัดเจน ไม่ฟุก เมื่อกี้ไม่ฟุกแน่นอน เมื่อกี้ คือลองกดเลยอ่ะ เฮ้ยแบบนี้น่าสนใจเนี่ย แบบนี้น่าสนใจ สนใจสนใจ อืมติดตรงนี้เจ็ดแปดเก้าทัน เฮ้ยทันทันทันเอาสนุกแล้วแค่ดีเอาสนุกแล้ว โอเคโอเคโอเคเอามาเอามาอันนี้ขอจริงจังนะฮะ user เพราะว่า โอ้โห กินเวลาไปนานมาก นะฮะ เดี๋ยวเราต้องตัดต่อให้ให้ user นะฮะ โอ้ดูดูดูวิธีเล่นดิ เฮ้ย ตรงนี้ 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 ตรงนี้ให้ให้ผ่านให้ได้ ตรงนี้ให้ผ่านให้ได้ ถ้าผ่านได้คือแบบเจ็ดวิ ตรงนี้ก็ perfect แล้วฮะ เฮ้ย อันนี้ไม่ผ่าน เจ็ดแปด ไม่ทัน ถ้าถ้าผมเล่นแบบที่วิธีช้านะฮะ ตรงช่วงเวลานั้นไม่ทัน ใช้เวลาไปของ map นี้ยี่สิบเก้านาทีครับ โอ้ my god ด่านต่อไปเดี๋ยวผมอัดอัดอีกคลิปนะฮะ จัดไปยังแจมแมว เออ hello hello save ก่อน hello ด่านเก้า อืมด่านไปจัดไปยังแจม โอ้สี่สามสอง ผมว่าทันไหม ต้องกะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ทัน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  วิธีเล่นรู้แล้ว เห็นปะ สี่บล็อก อืม สี่บล็อก เหยียบด้วยซ้ำโอ้ตัวละครเรา โอ้ยตึ๊ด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 เอโอ ยังเฮฮาได้อยู่นะก็ผมไม่ไม่ได้อะไรไงคือแบบเกมก็คือเกม ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ โอเคเนี่ยผมช้าตรงนี้ เออช้าตรงนี้ไงช้าตรงนี้ช้าตรงนี้โอเค เออฟุตตึ๊ดฮัลโหล เอโอ สวัสดี user หมดหมดเวลาสนุกแล้วสิ ผมไม่ได้ดูเซนเดอร์บี้นะผมไปดูของยูทูบเบอร์ของของคนต่างชาตินะแบบไปเขาเล่นเลยเอโอเอโอแล้วเอาแบบ skin ของเซนเดอร์บี้มาใส่ skin ตัวเองอ่ะคือแบบฮา ฮาทั้งคลิปนะฮะคือแบบผมช่วงนี้ผมกำลังศึกษาภาษาอังกฤษไงก็ไปดูคลิปของคนต่างชาติเลยดีกว่าเพราะว่าฟังฟังของคนต่างชาติพูดแบบสำเนียงเขาไอ้นี่ได้กว่า อืมเก้า section ใช่ปะเก้า section แห่งแห่ง death ความตายนะครับผมเก้าวิแห่งความตายชัดๆเลย ทำไมต้องตรงนี้ตลอด คือแบบ เงียบหลายรอบแล้วนะพวก หมดเวลาสนุกแล้วสิ ก็เล่นได้แล้วบอกก่อนแล้วนะกินน้ำก่อนนะฮะ user โอเคกินน้ำจริงนะไม่ใช่พูดเล่นๆกินน้ำจริง โอเค ตรงนี้ช้า อือหือ อือหือ ใช้เวลาแปดนาทีนะครับในของ map นี้นะครับมาไอ map ที่แล้วยี่สิบสี่นาที โอเค complete ครับผมโอ้โห โอ้ map thank you thank ขอบคุณคือ super hard มากเลย you know ก็โอ้โห certain map of playing อ๋อ thanks for playing โอ้โห เอาไปเลย ไป นี่กินได้นะครับนี่ข้างนอกอือหือจำได้เลยอันไหนนะโอ้โหผมขอดูหน่อยนะคือนี่ไงผมว่าแล้วเป็นคำสั่งจริงด้วยอ่าเหยียบปุ๊บใช่ป่ะแป้นอันนี้คือ complete ปุ๊บเก้าวินี่ไงเก้าวิจริงแหละนี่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 เก้าวิ ใช้แบบ redstone เนี่ย สี่จริงๆอันนี้ดันสาม อันนี้ดันหนึ่ง ทำไมดันหนึ่งเป็นไง อ๋อดันหนึ่งอยู่นี่ <laughs> อันแสดงว่าอันนั้นจะสร้างพอดีใช่ไหมนี่ดันหนึ่งดันหนึ่ง โอ้ ดันหนึ่งโอ้โหสุดยอดอ่ะเอาพูดตรงๆเลยฮะ นี่ด่านสามเมื่อกี้ด่านสองเราเราไปดูมาแล้วอ่าแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นอะคืออะไรฮะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมแล้วทำไมสร้างอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะผู้เหมือนผู้สร้างมาสร้างเล่นๆอ่ะเดี๋ยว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 เฮ้ย สร้างเล่นใช่ไหม อันนี้คืออ๋อตรงนี้เราโอ้โหตรงนี้ยากมาก แล้วสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นาทีนะฮะอันนี้ก็ด่านสะด่านสี่อัน ด่านอะไรวะ <laughs> ลืมเลเวลแล้ว อันนั้นนั่นด่านแปดนี่ด่านห้าอ่าฮะอันนี้ด่านแปดชัวร์ป้าบเพราะด่านสุดท้ายก่อนก่อนสุดท้ายนะผม คือแบบคืออันที่เก้าอ่ะคือแบบหายห่วงหายเครียดได้เลยเพราะว่าตรงนี้ถ้าด่านแปดเรารู้ trick ตรงนี้กับตรงเนี้ย คือจับเวลาให้ดีอ่ะจับเวลาให้ดีนะครับผมก็อันนี้ <coughs> อันนี้ก็แนะนำเลยฮะตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวสองปุ๊บอันนี้นี่ทางนี้ดิเมื่อกี้ผมก็ตัวหลายรอบเลยด่านเนี้ยแล้วก็เลี้ยวขวาปุ๊บเลี้ยวขวาปุ๊บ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 โอเคอันนี้ยังไงอยู่ไม่ต้องอะไรมากนะ มีติดแต่ติดแกะอันเนี้ยอันเดียวนะฮะยี่สิบยี่สิบสี่นาทีในคลิปนะผมเพราะผมผมอัดแยกแยกคลิปนะผมแยกคลิปแต่เป็นเดี๋ยวผมมาตัดต่ออีกทีไงอ่ะฮะไอ้ด่านหนึ่งนี่ก็คือ user เหยียบมาตรงนี้เหยียบมาทางขวาเลี้ยวขวาทางนี้นะครับผมห้ามเหยียบตรงนี้คือกะยากสามนะสามบล็อกนะฮะ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บเหยียบขึ้นไปปุ๊บเดี๋ยวมาทางนี้แล้วมาทางนี้นะครับผมแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมแล้วก็โดดลงตรงนี้ แล้วก็โดดตรงนี้ได้เลยแล้วขึ้นไปโอเค นี่คือแบบจับ trick นะฮะไอ้ตรง slime เดี๋ยวอยู่ไหน นู่นเจอละตรง slime อยู่นู่นนะครับผมโอเค อันนี้ผมคือผมผมไม่บึ้ม map นะผมไม่บึ้ม map ผมนิสัยแบบว่าไม่บึ้ม map นะฮะไม่ค่อยอยากจะบึ้มเพราะว่าอะไรว่าเพราะผู้สร้างอ่ะผู้สร้างเขาจะทำนานเขาต้องแบบมาคือเขาตรงเนี้ยเขาอาจจะไม่ทำนานนะฮะเพราะมีคำสั่งไม่ใช่ของ World Edit หรืออะไรทั้งสิ้นแต่คำสั่งของ Minecraft ปกติอ่ะคือแบบเป็น player ปกติอย่างเงี้ยเล่นได้เลย เป็นคำสั่งที่แบบทำให้เป็นพื้นปูพื้นที่ได้แล้วนะฮะผมก็ศึกษาอยู่นะของเรื่องคำสั่งของ command ของ Minecraft ผมอันนี้ก็ trick ง่ายๆครับถ้า user มาเล่นคือแบบเหยียบสีทองมากระโดดลงไปเด้งขึ้นมาตรงนี้อ่าเด้งขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บอ่ากระโดดไปตรงนี้ ตรงนี้ไหลไปนะกดไม่ต้องกดกระโดดนะฮะกระโดดไหลไปเลยแล้วก็กระโดดขึ้นมาเมื่อเข้าตรงนี้พอดีก็โดดตรงนี้ปุ๊บเข้ามาเข้ามาเข้ามาตรงนี้ก็ลงไป perfect โอ้ย perfect มากอ่ะโอเคก็ไปจุดที่เดิมนะฮะโอ้ยคือแบบแบบนี้ผมยอมยอมรับมากว่าเจ๋งเจ๋งคนสร้างคนสร้างเจ๋งมากฮะ สร้างเจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋งมาก เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะฮะเอาเกมมาสองดีกว่านะครับผมโอเคโอเคก็ see you ท่านคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมวันนี้ก็อาจจะแบบใช้เวลานานแต่ผมจะตัดต่อให้เหลือนิดนึงนะฮะเพราะว่าใช้แล้วใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆครับที่แบบนี้ <laughs> คือผมตัดต่อแบบเป็นแบ่งไฟล์แบ่งไฟล์นะฮะหนึ่งชั่วโมงกว่าเต็มๆนะฮะก็คือผมอัดตั้งแต่สิบโมงสิบโมงยี่สิบหรือสิบโมงกว่าๆนะครับผมตอนนี้ถึงเที่ยงแปดนาทีแล้วฮะก็ตีไปหนึ่งชั่วโมงกว่า ตั้งแต่เวลแปดผมใช้เวลาไปยี่สิบสี่นาที โอ้ my god อ่ะเออคือแบบแบบนี้ผมยอมนะฮะว่าอ่าผู้สร้างขยันแล้วก็คือเขาทำอ่ะเป็นแบบ player ต้องผ่าน เวลาไม่เคยรอใครอีกครับเก้าวิแห่งความตาย <laughs> สุดยอดมากเลยขอพูดนะฮะแบบสุดยอดขยันมากนะครับผมโอเคก็ขอบคุณที่มารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และติดตามกันด้วย แล้วก็กดไลค์แฟนเพจนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าผมสาม สอง หนึ่งวู้ฮู้